ประโยคภาษาเยอรมันขั้นธรรมดาขั้นกว่าขั้นสุด e Iner m i n u t r e i n d e e t s c h ฉันเร็ว ich bin schnell, เขาเร็วกว่า A i s schneller, หล่อนเร็วที่สุด s h e i s am um schnellsten, ฉันสบายดี ich bin gut, เธอสบายดีกว่า d o b e s t b e s e เขาสบายดีที่สุด A is a m b e s t e n ฉันแก่ It's been a r d หล่อนแก่กว่า She is a s t e r เธอแก่ที่สุด d u b i s t a m e s t e s t e เธอตัวเล็ก She is k l e i n เธอตัวเล็กกว่า d u b i s t c l e i n ฉันตัวเล็กที่สุด Ich bin am n k l e i s t e n Berlin น่าเบื่อ Berlin is langweilig Hamburg น่าเบื่อกว่า Hamburg is langweiliger Frankfurt น่าเบื่อที่สุด Frankfurt is am langweiligsten ฉันเป็นคนเงียบ b a y mir i s leiser เธอเป็นคนเงียบกว่า By dear i s Lisa หล่อนเป็นคนเงียบที่สุด By sea East m like s t e n ภาษาอังกฤษยาก English i s schwer ภาษาเยอรมันยากกว่า Deutsch i s schwerer ภาษาไทยยากที่สุด Thai Landish i a s t อัมวิลิสเทนประเทศเยอรมันหนาวเดอช์แลนด์อิสคัลประเทศสวีเดนหนาวกว่า s วีเ e น e ิสเคิร์ต้าประเทศฟินแลนด์หนาวที่สุด Finland ์อิสเคิร์สเทแล้วพบกันใหม่บิสบาร์ดจีส๊ส